อะไรทำอะไร ฮะทำอะไร
มา
ทำอะไร
เอาปล่อยปลาครับ
อ้าวแล้วปล่อยปลาทำไม
เร็วเร็ว
ว่าแหนว่าจะไปปิ้งย่าง มาปล่อยทำไม โอ้ไอ้นี่
ครับทำบุญครับ
ทำบุญได้ไงได้กระชัง ทดลองกระชังใหม่ ทำไว้ปล่อยปลาเอาไว้สต็อก เวลาอยากกินก็เอาไว้นั่นเอาในกระชังกิน เอามาปิ้งย่าง หวานตรงนี้แหละนี่ หวานแล้วก็เอามาปล่อย นั่นกระชังหอยเชอรี่อันนี้กระชังหอยขม
กินอยู่กินเทส ยังไง
มันหมานอยู่แล้วคนหมาน
ตามต่อไปครับผม ไม่ครับพูดด้วย
ปลาใหญ่มันอยู่ในนั้นแหละ
เทสก่อนเทสก่อน
มันก็ลอยออกดิ
พ่อชอบไฟแช็กไม่ได้
ต้องปั้นเป็นก้อน
เนี่ยเอาปลาเอาปลาปลา
ป๊าครับเอาเท
ปลาดู สูงมาก ตายยัง
เดี๋ยวพักก่อน มาเอาในถังนั่นเนี่ย เอาของใหม่ใช่ไหม
ของยายสี
จริง
ที่ที่เลือกกันเหรอ
จริง ปลาซื้อมาสี่พัน ตามสี่
ชอบลงไปข้างบน เอาไปนะ เริ่มแล้ว
เรียงล่างแล้ว ตรงนี้แหละไกลๆเลย มีคนอยู่เยอะ เยอะ ไปไป
เยอะ
เอาหนำเล็กไง
<laughs> เราเยอะลำนะ จะได้ไหมปลาซิว
ได้ได้ไงก็ไม่รู้
มันเป็นปลานั้นน่ะ ปลาแปบ
จะโลนเนาะ โอ้ยก็หาเลย มุดมาเลียงอะไรสิ
ไปเร็ว
นักมูลฮะไอ้ว่าโอ้จะได้เด้อ
<laughs> เกาะไม้เกาะไม้
อะ อยากลงอ่ะป๊าป๋า
เกาะไม้เลยนั่นใช่ไหม
ไม่แล้วก็อันนี้ก็อันหนึ่ง
ป๊าป๋าอยากลงอ่ะ
ไม่ได้
ไหนหวานตรงไหน
นี่
มีปลาบ่ตรงนี้ ลองดูดิ
โอ้
นั่นไงเลขแปดเลย
ไอ้ก็ห้าหรือมั้งนะ
เกือบจะเป็นเลขเก้า
รวมห้าคือ
ห่วงมันเบาแล้วก็มันเหวี่ยงไปมันหุบ แหไม่มีคุณภาพ มันมันครับ
ฮัลโหล
ไหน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 
มันพูดว่าวะ
ได้อะไร ปลาอะไร หอบเลยหอบเลยโหปลานั้น
ยี่สุกเหรอ
ปลา คล้ายๆปลากระสูบแหละ
เฮ้ยปลากระสูบเลยแหละ
อืม หางแดง
เออ นั่นแหละกระสูบ
ใช่แหละ ที่เรากระสูบหางแดงเนี่ย
ขอดูกับสีมันหน่อย
ไม่มีแต้ม
โอ้ยหมาเนี่ยครับ
ไม่มีแต้มดำ ปลากระสูบแบบเนี้ย
ไม่มีนี่แต่แต่เป็นปลากระสูบแหละ
เขาเรียกว่า ระวังตกน้ำเดือน โอ้
กระสูบเหรอ
โอ้
เลขแปดก็ยังได้
คนมันหมานครับผม
<laughs> เลขแปดก็ยังได้ ปาติโท
โอ้
โอ้ ไหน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 โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ
คน
โชว์เด็กไม่เป็นไรละมั้ง ไหน
เยอะ
เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
นิ่งกันอะไรวะ
นิ่มจังอ่ะป๊าป๋าถ่ายเลยเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้ลืมถ่าย ช่วงนั้นช่วงหา ก็เลยนี่มาก่อไฟ ไฟมันไม่ลุกไม่อันนั้น
เอานี่เลยไหม ไม่กวาดก่อน
ปิดไหมดิ
นี่เฮ้ยอ่ะฮะซะปุ๊บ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 นี่
เฮ้ย
กระสูบเหรอ
จับจนเกล็ดออกเลย
อืมกระสูบ กระสูบกระสูบ
จับแรง
จับแรงยังยังไงเนาะ
เอาไปปล่อยเลยออกกิน
<laughs>
ถามได้เนาะเอาไปปล่อยหรือเอาไปกิน ระวังกระโดดตะคบโทรศัพท์ปล่อยเลยนะ
วางไว้นั่นนี่
กล้องก็ปล่อยเลยนะเนี่ย
กินอยากกินเนื้อตะขบมานานแล้ว
ไหนปลาเล็กอ่ะ
ปลาเล็กตัวเดียวเมื่อกี้
ตัวแหมัน
นี่นี่สองตัวนี่
เออ เนี่ย ชาย เนี่ยตีนแห เขาเรียกว่าตีนแหเนาะ ชายแหเนี่ยมัน
เอา เล็ก
มันมันเล็กแล้ว
ลูก
หวานไป
โซ่มันเล็ก
โซ่มันเล็กนะเนี่ยเนื้อเนื้อแหมันหนักกว่า ก็เลยหวานไปมัน
ยุบ
มันหุบ เหมือนเลขแปดเลยเมื่อกี้ยังได้ เนี่ยยังได้ตัวเป็นๆ อืมมันครับ เอฟ ซี ทุกคน มันมันแซ่บๆ
ไม่ติด
เอาเชือกมาร้อยดิ
เอานี่ได้ปะ
มานครับ มันมานนี่ คนมานกันอย่างสี่แล้วครับเออ
เราไม่ได้เอามีดมาเอาหลักนี่แหละ เสียบหัวมันเสียบเสียบปากทะลุหาง
พี่ต้องอันนี้หายเสียบอันนอกหาย
ตุ๊ เสร็จแล้ว ปิ้งย่างปลา ปลาเผา ปลาเผาริมคลองตอนมืดตอนค่ำครับเนี่ย ตอนเย็นเนาะเลิกงานมาก็มากินนะ ส่วนปลาตัวเล็กเนี่ย
โมเมนต์แบบนี้ครับผม
มาปิ้งย่าง ปิ้งย่างก็เผาเลยเขาเรียกว่าปลาเผาเนาะต้องคลุกเออแบบนั้นเลยปลาเผา ไฟ เนี่ยแซ่บๆครับผม ส่วนปลาที่เหลือเราได้เยอะกว่านี้ ส่วนปลาตัวเล็กเราปล่อยไว้ในกระชังหน่อยเนาะ ปลาย่างเกลือ นี่แซ่บๆครับผม นานๆกินทีเนาะน้องเขาเลิกงานมาก็มีเวลา
แล้วอันใหม่
รวมตัวก็เอามาทำกับข้าวครับ
อย่าล่วงนะ
เอาลงอีกเรียบร้อยนะ
มาหว่านแหกิน
ล่วงแล้วเรียบร้อยเลยนะ
เอาหลอดไฟมา
เดี๋ยวเอาของยึดติดข้างบน
<laughs> โซลาร์เซลล์ เอามาตกตกล่วงแล้วไฟมันหมดนั่นก็เลย เอาของใหม่มา นี่เอาของใหม่มา ก็เลย นี่เมื่อกี้ทำตกหลุดมือครับ เมื่อกี้หลุดมือ ปลาย่างเกลือจริงๆเนาะ พริกป่นเหรอ
ไม่มีเลย
ก็ป๋าบอกว่าไม่ต้องเอามา
เออไม่ต้องเอามาเอากินแต่เกลือพอ
มงวัวด้วยระบบ
โอ้ดุแล้ว
เดี๋ยวด้วยเดือนเจอ
ไปเอาพริกป่นมาไป
อยู่ไหน
ถามอาปาน
ไหนมากินนี่
<laughs> อานัทก็ได้ถ้าอานัทอยู่ เอาอาปาน ลุงทำไว้ เผื่อว่าจะไปอัปเดตที่ตามทุ่งนาก็เราทำไว้เนาะพริกป่น
ระวังรถด้วยรถ
แซ่บๆครับผม ไหนลองดูใหม่ดิ <laughs> ว่าจะได้เพื่อนมันไหม ลองดูใหม่ดิ <laughs> นี่ตัวใหญ่มันอยู่นี่แล้วเป็นย่างแล้ว
ตรงนี้แหละ โอ้ตรงนี้เอาแล้วเมื่อกี้ นี่ตรงนี้
เออเล็มๆเลย เฉียดเฉียด เอาว่าเฉียดเฉียดไม้ออกแล้วเมื่อกี้ อ่าโอเค ใหญ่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  พักกล้องก่อนครับ เวลาลงน้ำต้องพักกล้องก่อนเนาะเพราะว่าคลิปยาวมันถ่ายไม่ได้เนาะ ใช้โทรศัพท์เครื่อง เครื่องโทรศัพท์น้องเขา เอามาถ่ายเนาะ เอาลงแล้วเขาเรียกปลาเผาจริงๆเนี่ย เอาลงล่างแล้ว ไม้เราเนาะ เอาลงล่างแล้ว เรียกว่าปลาเผาจริงๆเลย อืม ชอบบรรยากาศอย่างนี้ก็ ติชมเข้ามาได้ครับ เราชอบแบบนี้เนาะแต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้เรา เหล็กปิ้งย่างแบบนี้ แต่นี้บังเอิญลง ก็ ถือว่าลงแบบนี้เลยเนาะปิ้งย่างแบบนี้เลยปลาตัวใหญ่ ส่วนปลาตัวเล็กก็ เราจะชิมเนาะเนี่ยพริกป่น กินแบบบ้านๆง่ายๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ น้องเขาก็ไปหว่านอีกเนาะ เผื่อจะได้ เพิ่มเติม มะนาวไม่ได้เอามากินอย่างนี้แหละ
ทีละสองบาท
ได้ไหม
ทีละสองบาท
สองตัว สองบาท
บัก
ขนมหายตัว หมดแล้วมั้ง
ลุงลุงกินหมดแล้วขนมอะ ยกมานี่ใส่ใบไม้เนี่ย
เออเออ
โจโจ
อื
เออ
ม <laughs> ไอ้หนุ่มเมืองเกลือ
โอ้ยคนมันมานเนาะ
ไอ้หนุ่มเมืองเกลือ
เออโอ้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 
นี่ อัน
คนมัน
ทำไมหมด
ไฟ
มาน
ไฟมันแรงครับ ไฟแรง
เพี้ย
ก็พอแซบอยู่ พอได้กินได้แซบอยู่ ดำๆหน่อยเนาะดำแต่เกล็ด พริกป่นก็มีลืมมะนาว
แค่นี้ อายุบ่
นุ่นมะนาวอยู่นู่น <laughs> มะนาวอยู่นู่น เรา ไม่ใช่มะนาวเขาเรียกว่ามะอะไร
อ่า
อะไรเนี่ย
โอ้
เกะเกะข้าว
อ่ะ
แนวเซฟตัวครับ
เอาเลย
โอ้เนี่ยแสบ
อ่ะ
เอาอีกเหรอ
อืม
อ่ะ
ไหน
ตะกล้องอ่ะตะกล้อง
ตะกล้องตะแกล้งเอานี่ไปด้วย อะไรไม่รู้
ดมดูกลิ่นก่อน เออ
เออหอมปลาหอมข้อด้วยครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ เอฟ ซี ทุกคน ช่วงเทศกาลปีใหม่นี่ขอให้ เที่ยวดื่มให้สนุกสนานอย่าให้เกิน
ทะเลาะวิวาท
อย่าให้ทะเลาะวิวาทอย่าให้ เกินเกินเลย เกินดื่มดื่มเกินเกินอัตรา เป็นห่วงสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
มากินกับแก้มเนื้อเอา โอ้ ยังไงเตอ
มันเอา <laughs> ลูกใหญ่
อืม
ไม่มีมีด <laughs> อีกแล้ว เข้าบ้านหลายรอบแล้วไม่มีมีด นี่เขาเรียกว่ากินข้าวป่า อะไรที่หยิบจับได้มึงก็ต้องหยิบ เนาะ มีไม้ต้องเอาไม้ โอ้ย
แอมเดือน
เนี่ยแซ่บครับผม กลางเยอะปลาเนี่ย
อันนี้เดือนนี่เอาก้างออกเลย
ติดคอไปเมื่อกี้
เดี๋ยวดูกลางครับเนี่ย
มันมีก้างเลยนะ
เดี๋ยว
เพิ่งติดคอไปเมื่อกี้
เดี๋ยวดูกลางเนี่ยกลางเงี้ยงแบบนี้ครับเนี่ยกลางเงี้ยงชัดไหม
เอามือออกเลย เออ
เห็นไหม
อืม
กลางเงี้ยงแบบเนี้ย ระวังดีๆ เนี่ยเงี้ยงซบ ถ้า ผู้เยาว์ผู้ ไม่ใช่เด็กแบบเนี้ยถ้าเด็กต้องเคี้ยว ต้องดู ถ้าผู้มีฟันหน่อยก็พูดไม่เป็น เราชอบกินเกล็ด
เอาเป็นว่าแซ่บๆครับ
แซ่บ
ขอบคุณครับ